สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พวกเรานะทำคลิปวนไปได้นะจ๊ะ เราเคยทำอะไรแล้วก็ทำอีกได้ วันนี้พามาตัด กิ่งหม่อน มาปักชำ มาดูสรรพคุณก่อน นี่เขามีสารต้านอนุมูลอิสระ ค่อนข้างสูง เข้าใจไหม ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง มีวิตามิน B6 ช่วยบำรุงเลือด ช่วยบำรุงตับไต ลดการเกิดสิวได้ด้วยนะจ๊ะ ลดอาการปวดประจำเดือน ป้องกันและยับยั้งการเกิดลิ่มเลือด ป้องกันเส้นเลือดแตก นี่เห็นไหมสรรพคุณเยอะแยะวิตามินซีสูงด้วย ป้องกันไข้หวัดได้เป็นอย่างดี อันนี้เป็นหม่อนเชียงใหม่ของ พี่หนุ่ยนะจ๊ะ ของน้องหนวดต้องหม่อนนอกมัมรี่เขาตาเทียกแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อมอนมะเดื่อฝรั่งมอนมาจากไหนมอนมะเดื่อฝรั่ง ที่ช่องเดโชสุอิน น้องหนวดเขาขายพวก พืชต้นไม้สารพัดเลยบอนสีไม้ด่างพืชมงคลไปทักหาได้ มอนของน้องหนวดนะพวกหมอนนอกเนี่ยเขาจะติดยาก ตัดกิ่งปักชำติดยากมาก ยิ่งเป็น ที่เราได้มาก็คือ ที่น้องหนวดให้มานี่ หม่อนดำออสตุรกียังโอเคอยู่นะหม่อนดำออสตุรกีน่ะ แต่ถ้าเป็นหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ค่อนข้างยากมากเลยตัดกิ่งปักชำ กว่าจะติดได้มา3กิ่ง4กิ่งไหม เดี๋ยวต้อง เอาขึ้นปกคลิปแต่เนี่ยถ้าเป็นหม่อนกำแพงแสนหม่อนเชียงใหม่ตัดแล้วก็ทิมๆง่ายดินเป็นดินเก่าเนี่ย เป็นดินเก่าที่เราเคยปลูกหอมอะไรเงี้ย ตัดแล้วก็ทิมๆเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้ที่เหลือไปทำปุ๋ยหมัก ใบเอาไปทำนี่ได้เลยเนี่ยใบ เอาไปตากทำชาก็ได้จิ้มเข้าไปแบบนี้ เนี่ย เราจะให้เขารากงอกในตะกร้านี่แหละ แล้วก็ถ้าติดรากแล้วก็ถอนออกไปปลูกนู่นนี่นี่นั่นก็ได้แล้วแต่ คือเขาตัดง่ายเนี่ยเขาติดลูกแต่ เราไปตัดแต่งไง เดี๋ยวกันเนี่ย เขาติดลูกอยู่นะอันนี้หม่อน ใครเด็กๆเคยเห็นลูกหม่อนไหมจ๊ะเนี่ยลูกหม่อน สวยนะเวลาสุกก็จะเริ่มแดง รสชาติก็จะเปรี้ยวๆถ้าเป็นหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่จะหวานแต่เนี่ยหม่อนกำแพงแสนเขาจะถ้าสุกแล้วจะหวานสุกก็จะเป็นลูกสีดำๆนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> ทำคลิปให้คนที่ไม่รู้ได้ดูกันนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ตัดแล้วก็ทิมๆไปอย่างนี้แหละ เขาติดง่ายไม่ดื้อไม่ซนด้วย เนี่ยได้อีกตั้งหลายท่อน จิ้มเข้าไปจิ้มแบบนี้แหละ รดน้ำเช้าเย็น เขาต้องการความชื้น พอรากงอกแล้ว ก็เอาไปปลูกมองไหนแล้วแต่ ความสะดวก ของแต่ละคน บางคนพื้นที่ไม่มีคือปลูกในกระถางก็ได้กินนะหม่อน วิธีการต่างๆนะหม่อนนอกให้ไปดูที่ช่องเดโชสุอินดูช่องน้องเอ9 9เกษตรอินทรีย์ก็ได้ หรือดูช่องสาวน้อยทำสวนก็ได้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยกลุ่มน้องๆเราเนี่ยเขาเก่งมาก เคยเนี่ยเห็นกิ่งเล็กๆนี่ไหมกิ่งเล็กๆนี่เรายังเคยปักติดเลย <laughs> เนี่ยกิ่งเล็กๆแบบนี้นะ ตัดเนี่ยตัดที่ใต้ข้อเนี่ย ตัดใต้ข้อนิดนึงแล้วทิ่มลงดินยังติดเลย เราเคยทำแล้วติดไม่ได้ไปสน เดี๋ยวตัดออกก่อนดีกว่า ตัดกิ่ง ตัดริดใบออก เนี่ยกิ่งเนี่ยเอาทิ่ม กระถางนี่แหละ กระถางพวกนี้เป็นกระถางดินเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย เสียดายไง เอาดินเก่าๆเนี่ยเอามาปักชำเนี่ยเขาจะไม่เป็นกรดเป็นด่าง คือเป็นดินเก่าที่ปลูกพืชนู่นนี่นี่นั่นแล้ว พืชหมดอายุขัยไปแล้วก็เอาดินเก่ามาชำ เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ย ตัดแล้วทิ่มลง ติดง่ายเลย แต่ก็อีกบางคนก็ไม่ติดเลยก็มี ถ้าไม่ติดเลยก็กิ่งไม่สมบูรณ์หรือไม่ก็ดินเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนะจ๊ะ จิ้มเข้าไป ทิ่มทิ่มเลย เดี๋ยวดินมากลบหน้าเขาหน่อย จะได้ ไม่ให้อากาศเข้า ใครจะปักชำแบบควบแน่นก็ได้แล้วแต่สะดวกใครจะตอนกิ่งใครจะเสียบยอดติดตาก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะจ๊ะ ส่วนชฎาพร ติดไม่ใช่ติดหรอกถนัดปักชำ ตัดแล้วก็ทิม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 อะไรเงี้ยติดไม่ติดไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เราถึงบอกว่าถ้าจะให้บอกว่า ทำแบบนี้ตามเราแล้วจะติดผล 100% เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการเพาะปลูก ใช่ไหมเราไม่ได้ทำแบบเกษตรส่งออกแบบเป็น ทำธุรกิจส่งออกใหญ่ๆ ไอ้นั่นเขาจะมีสายพันธุ์ที่เขาคัดมา ที่จะต้องส่งออกใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ที่คัด แล้วก็ จะใส่ปุ๋ยเคมี เขาจะดูแลแบบ เขาจะมีมาตรฐานของเขาในการดูแลเพราะเป็นเกษตรส่งออก ซึ่งผลผลิตจะต้องให้ได้มาตรฐานของตลาด ไม่งั้น เจ๊งครับ ไอ้เขียวๆอย่างนี้ก็ปักได้เหมือนกันนะก็ลองดู จิ้มๆไป อย่างที่บอกว่าติดไม่ติดไม่เป็นไรหรอก ไม่ติดก็ปักใหม่ แต่ถ้าตัดปุ๊บทิ่มปั๊บมันติดง่ายดีนะ ทำให้ดูเฉยพอติดขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำไงไม่มีที่ปลูก <laughs> ตัดใต้ข้อแล้วทิ่มไปเลยเนี่ย ริดใบออกหมดการคายน้ำ ไม่ต้องให้เหลือ ไม่ต้องให้เหลือแบบอะไรนะ ให้เขาสังเคราะห์แสงอะไรไม่ต้องเลย โดยธรรมชาติของพืชเนี่ย ถ้ากิ่งพันธุ์เขาสมบูรณ์ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวรากเขาจะงอกมาเอง นะ หลายคนอาจจะบอกโอ๊ยพืชกลัวตายไงกลัวตายก็เลยต้อง อยากขยายพันธุ์สืบพันธุ์มันก็เลยต้อง พยายามเอาตัวรอดเอาชีวิตรอด ทฤษฎีนี้ก็แล้วแต่ ว่า ใครจะได้ข้อมูลมาจาก สื่อตรงไหนแค่นั้นเอง แต่โดยธรรมชาติของพืชเนี่ย ถ้าเขามีความสมบูรณ์ เขาก็จะติด รากจะเดินออกมา พืชชนิดไหนที่ขยายพันธุ์ด้วยการไม่ใช้เพศ การไม่ใช้เพศก็คือการตอนกิ่งเสียบกิ่งติดตา ปักชำเนี่ยไม่ใช้เพศถ้าใช้เพศก็ต้องพวกมีเกสรแล้วก็ผสมกันตัวผู้ตัวเมีย พวกนี้เรียนรู้จากพวกกรมวิชาการเกษตร ได้ พวกมหาลัยเกษตร ส่วนมากเขาจะมีการทดลองมีห้องแลบอะไรเงี้ยยิ่ง พวกหน่วยงานรัฐเขาจะมี หน่วยงานรัฐเขาก็จะมีห้องแลบห้องทดลองใช่ไหม วิธีทดลอง มีกล้องจุลทรรศน์ ส่องกิ่งเลยความสมบูรณ์ของกิ่งเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ ไหนเมล็ดพันธุ์เป็นยังไงบ้าง เขาจะเป็นอย่างนี้ ก็บอกแล้วอย่างที่เกษตร ที่เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์น่ะเมล็ดพันธุ์ตามร้านขายต้นไม้อ่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆ เดี๋ยวเราจะเอาดินมากบ เพราะว่า เมล็ดพันธุ์ของพวกเขาอ่ะ ไม่รู้อ่ะเขาเคยตรวจสอบบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจเข้าผ่าน QC ไหม QC ก็คือ Quality Control ไง คือต้องแบบมีการตรวจสอบ ก่อนที่จะส่งออกเข้าใจใช่ป่ะ คืออะไรสินค้าที่มันไม่ได้มาตรฐานอ่ะ เขาก็จะต้อง reject ทิ้ง reject ออกไปเลยแล้วก็ ทำลายแล้วก็เอาคัดแต่ สินค้าที่ดีมีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐาน แต่บางคนเขาไม่ใช่ ผลิตส่งออกอย่างเดียวเลยไม่สนใจหรอก ยังไม่ได้คือไม่มีการตรวจสอบไงว่าเมล็ดพันธุ์นี้มันเสื่อมคุณภาพด้วยคุณภาพไหม ไม่สนใจอะส่งออกอย่างเดียวพอส่งออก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 สมมติซองละ10 บาทเงี้ยส่งไป100ผลิต100 ล้านซองเงี้ย เป็นเท่าไหร่10 บาทเป็นเท่าไหร่แล้วก็ปลูกแล้วไม่ขึ้นปลูกแล้วก็ไม่งอกปลูกก็ตายมันก็มีการซื้อซ้ำพอซื้อซ้ำนี่แหละมันจะทำให้เกิด เขาเรียกอะไร คือมันมาเอาเปรียบผู้บริโภคเข้าใจไหม คือเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอะ เราถึงบอกว่านี่เราก็จะบ่นอีกนะ อย่างคนที่ พวกเป็นอินฟลูเอนเซอร์พวกดารานักร้องนักแสดงคนดัง มีอิทธิพลต่อสื่อเป็นผู้มีอิทธิพล กับสื่อเนี่ย เราไม่ชอบตรงที่ พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆมาอาศัยพวกคนนี้กลุ่มคนพวกนี้หากิน โดยการหลอกลวงผู้บริโภค คือไปปลูกผมมาไปทอผมมาจนแบบผมดกดำ แล้วก็ให้มาโฆษณา ยาปลูกผม เซรั่มปลูกผม จะทำให้ดกดำขนาดนี้ บางทีมันไม่ เราสงสารผู้บริโภคเหมือนคนที่แบบว่าโฆษณาครีมหน้าเด้ง นะ โอ้โหแบบว่าโฆษณาจนแบบว่าราคา200กว่าบาทเงี้ยน่าจะตึงเป๊ะขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว200กว่าบาทมันจะทำให้หน้าจากอายุสักประมาณ60มาเหลือแบบ30มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหม มันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคมันเป็นแบบว่าการตลาดที่แบบเรามองว่าเป็นสีเทาดำ คือหลอกลวงอะหลอกลวงอะ เพราะความจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่ริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าจากคนอายุ60จะมากลายเป็น30โดยที่ผิวตึงเป๊ะ มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหม เราไม่ชอบเราดูแล้วเราไม่ชอบ มันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค เขาไปฉีดโบท็อกไปทำไฮฟู่ไปยิงเลเซอร์ยกกระชับ ไปทำสารพัดที่จะทำจนหน้าตึงเป๊ะแล้วมาโฆษณาครีมกระปุกละ200กว่าบาท มันใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่อ่ะอย่าทำแบบนี้เลยสงสารผู้บริโภคเพราะคุณเป็น คนมีชื่อเสียง เขาก็จะเชื่อไง หลายคนเขาไม่รู้เขาไม่ได้เรียน หลายคนไม่มีข้อมูลหลายคนไม่ได้เรียนการตลาดแบบเรา เข้าใจใช่ไหม มันทำให้ กำลังการซื้ออ่ะมันเพิ่ม จากที่คุณโฆษณาหลอกลวงผู้บริโภคนี่แหละ มันไม่ยุติธรรมกับพวกเขาอ่ะเขาก็ซื้อกันใหญ่เลยโอ้โห237 290 299ไปซื้อกันใหญ่เลยสั่งมาสั่งมาโอ้โหออเดอร์เพียบ แต่ถามว่าไปใช้แล้วมันได้ผลไหม จากหน้าเหี่ยวๆแล้วมันแบบตึงเป๊ะยิ้มแล้วไม่มีริ้วรอยเนี่ยมันใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่ ทำธุรกิจแบบนี้หลอกลวงแบบนี้ มันจะเป็นการบอกต่อเวลาเขาใช้กันไปนะสมมติ โฆษณาอย่างดีเลยนะ แล้วหลายๆคนก็ซื้อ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 แล้วมันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลพอไม่ได้ผลทำไงอ่ะ เขาก็จะไปปากต่อปากกันคุยกันซุบซิบนินทากันอยู่ในพันทิปอ่ะ นั่นแหละแล้วสินค้าจะค่อยๆร่วง หล่นลงมา แล้วความมีชื่อเสียงของตัวเองที่สะสมมาตั้งนานก็จะถูก มองเป็นภาพลบแล้ว เหลือแต่ FC เท่านั้นแหละ ที่หลับหูหลับตาเชียร์กันอยู่นะ คนที่เขามีแบบว่า สมองมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะได้เป็นอย่างดีเขาจะมองออกยิ่งคนจบ marketing เรียนการตลาดเขาจะดูออก เราเห็นการโฆษณาแบบนี้นะ เราสงสารผู้บริโภค ที่ถูกพวกคุณหลอกลวง โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรม โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง จิตใต้สำนึกอย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ ที่แบบพอรับงานเข้ามาอย่างเงี้ย รับงานมาอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้ตัวเองก็ไปยิงเลเซอร์ไปฉีดโบท็อกไปยิงไฮฟู่ไปยกกระชับด้วยเลเซอร์ทั้งนั้น ไม่รู้สึกแบบละอายต่อใจบ้างหรือ ส่วนคนไหนก็แล้วแต่ ที่ไปออกกำลังกายจนน้ำหนักลงมาหุ่นดีหุ่นเพรียวแล้วก็มาขาย ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก แล้วคนที่รับงานขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักไอ้พวกนี้มันจะต้องมีสัญญาเข้าใจป่ะ มันจะต้องมีสัญญาปีต่อปีสัญญา6เดือนหรือสัญญาอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างที่อยู่ในสัญญาห้ามอ้วนนะ ห้ามอ้วนเด็ดขาด เข้าใจใช่ไหม เพราะคุณอยู่ในสัญญาถ้าผิดสัญญามันก็จะมีบอกอยู่แล้วในสัญญานั้น มันมี กฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับอยู่แล้ว อันนี้ที่ต้องมาพูดเนี่ยแบบมันอึดอัดนะบางทีมันเห็นแล้ว คือเราเชื่อว่าคนที่เรียน marketing ทุกคนถ้าเห็นโฆษณาแบบนี้นะ มันไม่ปลื้มเราเชื่อแบบนั้นเลยมันจะมีคนที่มีความคิดเหมือนเราเป๊ะ มันหลอกลวงอ่ะหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะ ก็เหมือนแบบผิดผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มันด้อยคุณภาพอ่ะ เสื่อมคุณภาพอ่ะแล้วมาส่งขายพอ ปลูกแล้วขนาด อะไรนะปรุงดินหมักดินอย่างดีเลยหมักดินอย่างดีปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งอกแต่พอมาปลูกเมล็ดพันธุ์ผักชี ไม่งอกบางทีก็งอกมา นิดหน่อยแล้วพากันเฉาตายอะไรเงี้ย ทั้งที่ดินเขาหมักเนี่ยเป็นดินดีไม่เป็นกรดเป็นด่าง แต่ โรยเมล็ดพันธุ์ ผักที่มันด้อยคุณภาพเสื่อมคุณภาพไม่งอก เอาไปสุ่มตรวจมานะคนที่มีห้องแลบอ่ะ คนที่มีห้องแลบนะถ้าเรามีเงินมากๆนะจะบอกให้เราจะสร้างห้องแลบ เราจะไม่ให้พวกผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบ เรา จะเป็นคนที่จะต้อง ไปตรวจสอบ เดินหยิบสินค้ายิ่งเป็นสินค้าที่บริโภคสินค้าที่กินได้ อันเนี้ยมันจำเป็นมากที่ต้องตรวจสอบสุ่มตรวจ ไหนดูซิไอ้ลูกชิ้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันเจือปนอยู่ในนี้บ้างไปเดินหยิบมาเลย เดินหยิบไหนดูซิ ขนมจีน ทำไมซื้อมา วางไว้ข้างนอกเป็นเดือนแล้วทำไมมันยังไม่บูดสักที เอาไปตรวจสอบหน่อยเด้ ปรากฏว่าอะไร มีสารกันบูดเกินมาตรฐาน จริงๆอ่ะ ใครที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะ วันดีคืนดีจะเจออะไรบ้าง จะเจอผู้บริโภคฟ้อง ผู้บริโภคประเภทแบบมีห้องแลบมีห้องแลบส่วนตัวไง ไอ้คนที่เซ็นเนี่ยจะต้อง รับผิดชอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องรับผิดชอบด้วย ยิ่งแบบสินค้าบริโภคเนี่ยที่กินเข้าไปเข้าสู่ร่างกายเนี่ย มันอันตราย จำเอาไว้ พยายาม ผู้ขายก็ต้อง ดูแล ตรวจสอบคุณภาพสินค้าของตัวเองทุกอย่างสินค้าอุปโภคบริโภค ให้ดีๆสินค้าทางการเกษตรด้วย จะต้องตรวจสอบดูแลให้ดีๆหน่อย คลิปนี้ไม่มีอะไรบ่น เห็นโฆษณาแล้วโมโห แล้วก็ไอ้พวกมิจฉาชีพออนไลน์พวกเองอะเตรียมพร้อมเลยนะ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลเขาทำสร้างแพลตฟอร์มที่สำหรับซื้อขายอะ สร้างแพลตฟอร์มที่สำหรับซื้อขายสินค้า ที่ ตรวจสอบ IP ตรวจสอบ MAC address ตรวจสอบที่อยู่ตรวจสอบชื่อนามสกุลของผู้ขาย แล้วก็คนนี้มี blacklist ไหมคนนี้เป็น <coughs> คือถ้าพ่อค้าแม่ค้าที่สุจริตนะ เขาจะไม่กลัวนะ เขาชอบด้วย ให้ตรวจสอบไปเลยว่า สินค้าตัวนี้ขายอยู่ที่ไหน ใครเป็นเจ้าของจดทะเบียนบริษัทในนามชื่ออะไร แล้วก็ คือสามารถตรวจสอบรายละเอียดของ ผู้ค้าพ่อค้ากิจการบริษัทนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันจะไม่กล้า คือการสร้างแพลตฟอร์มนะให้ผู้ขายสุจริตเนี่ยเข้ามาเหมือนกับ Shopee Lazada อะไรเงี้ยไอ้นั่นนะเขาตรวจสอบละเอียดอยู่พอสมควรเลย แต่ทีนี้เอาแบบแพลตฟอร์มจับโจรนะ แต่ก็อีกแหละถ้าทำแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยโจรมันก็ไม่กล้าเข้าใจใช่ป่ะพวกมิจฉาชีพมันก็ไม่กล้าเพราะพิมพ์เข้าไปติดต่อซื้อขายในขณะที่พูดคุยอย่างเงี้ย <coughs> ก็รู้ที่อยู่เลย IP MAC address อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไรถ้าอยู่ต่างประเทศก็ไม่ซื้อ ไอ้พวกมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ย มันเป็นศัตรูกับพวกเรานะ เราก็ยังคงไล่ล่าพวกมันอยู่ พอหายเจ็บตาก็ไปไล่ล่าต่อ เราจะเอาเวลาส่วนที่เหลือๆเนี่ยไปไล่ล่ามิจฉาชีพออนไลน์ อยากให้ประชาชนทุกคนช่วย Copy Link ไปส่งตำรวจสอบสวนกลางหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้หรือจะแท็กก็ได้ <coughs> Copy Link Copy Link Copy Link ส่งเลย เข้ากลุ่มประจานคนโกง พวกเนี้ยไอ้โจรมันก็มาเปิดเอง ลิงก์ไหนที่เห็นแล้วว่าเป็นลิงก์ของโจรมิจฉาชีพนะ Copy Link ฝึกหัดพวกเราอ่ะต้องฝึกต้องหัด ส่งตำรวจ จับ โจรออนไลน์ ให้ตำรวจไซเบอร์เขาจัดการตำรวจน้ำดีเยอะยุคเนี้ยยุค 5G เนี่ย ให้เขาช่วยดูช่วยตรวจสอบ ไม่มีอะไรมากเลยมาบ่นโมโหดูแล้วโมโห อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ชอบอะไรจริงๆบอกตรงสงสารผู้บริโภคอ่ะเข้าใจใช่ป่ะ เราสงสารผู้บริโภค มันไม่ยุติธรรมไม่เป็นธรรมกับพวกเขา ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้ <coughs> วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้จน มันมีอะไรเยอะแยะ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในช่วงชีวิตของพวกเรา ตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เฒ่าชรามันก็เปลี่ยนแปลงตลอด เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ต่างๆในการดำเนินชีวิตถ้าเจ็บป่วยก็ต้องลดนู่นลดนี่ออกกำลังกายไม่ได้ <coughs> เจ็บป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้กินไอ้นู่นกินไอ้นี่ไม่ได้ แบบเนี้ยนี่แหละคือชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไปละ ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> แค่นี้นะดูแลสุขภาพด้วยไปตรวจสุขภาพด้วยนะทุกคนแค่นี้นะ